โอเคก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้จะมาทำการซ่อมเจ้า แบตเตอรี่นะครับยี่ห้อ Osuka นะ ตรงนี้ มันมีจุดที่ช็อตกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ขูดๆแล้วก็แยกให้ออกจากกันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาถอดพวกแหล่งจ่ายไฟออกนะ แล้วก็จะทำการเช็ค MOSFET ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองเช็ควงจรดูจะมาเช็คแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เหมือนจะเสียสักก้อนนะผมว่า แรงดันมันอยู่จริงๆมันต้อง 20 โวลต์ 21 โวลต์ประมาณนี้นะ แต่อันนี้มันอยู่ที่ 15-16 โวลต์ อาจจะเสียสัก 1 ก้อน 1 เซลล์แบบนี้ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ไฟมันไม่มาตรงขาลบนะครับ ขาลบไม่มาแต่ไฟขาบวกมา แล้วก็เดี๋ยวจะเช็คใต้วงจรด้วย แล้วก็เดี๋ยวเช็คไอ้ตัว MOSFET เนาะ จริงเราควรเติมตะกั่วนะ ระวังนะมันแหล่งจ่ายไฟมันต่อกันอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวช็อตเป็นเรื่องอีกนะ อยากให้ตรงจะได้ เอาขั้วออกง่ายๆครับ ก็สำคัญนะ เราก็ mark ไว้นะ mark จุดไว้นะครับ mark จุดที่เราทำการ ยกบอร์ดออกนะครับ เพื่อกันลืม อันนี้อาจเป็นสีดำอาจจะมองยากหน่อยนะ ก็ mark จุดไว้ ตะกั่วที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะ อาจจะต้องเติมหน่อยนะผมว่า เติมตะกั่วลงไปหน่อยนะ ก็มาสอนวิธีนะครับ อันนี้ก็เอา มันก็จะเล็บมาทำเป็นตัวงัดนะ เอาพลาสติกมาห่อไว้นะ เป็นตัว ท่อหดนะ วิธีนะครับ เติมตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ก็เติมไปขนาดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรางัดออกนะ หลุดแล้วหนึ่ง หลุดแล้วอีกสองนะครับ หลุดแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างในเป็นเซลล์ อุ้ยร้อน เดี๋ยวเราก็จะมาไล่เช็คกันนะครับ เป็นประมาณนี้นะ <coughs> ข้างในเนี่ยก็ ตั้งก็โอเคดีนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่า เขาอันนั้นแบบไหนเนาะ โอ้ สนิม สนิมพี่จ๋า เดี๋ยวก็ไล่เช็คดูนะครับ ไม่เห็นก้นมันเนาะ ไม่งั้นมันต้องถอดออกมาเลยนะเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะอนุกรม 4 1 4 2 8 3 2 4 4 16 4 5 20 น่าจะอนุกรมแล้วก็ขนานกัน ทำให้ได้ ความจุเยอะขึ้น ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ไอ้แบต 18650 เนี่ย ไม่แน่ใจเห็นไหมนะ 18650 นะครับ มัน 3.7 โวลต์ใช่ไหม 2,000 มิลลิแอม แต่ผมไม่รู้ว่าแอมจริงหรือแอมปลอมนะครับ ในนี้นะ ก็คือถ้าพูดง่ายๆ เวลาชาร์จเต็มเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 4.2 โวลต์ได้ หรือ 4 โวลต์เนี่ยประมาณนี้นะ ตีกลมๆเนาะ อนุกรมกันก็คือต่อกัน 5 ตัวก็กลายเป็น 20 โวลต์นะครับ แล้วก็ทำการขนานเพื่อให้ได้ความจุเยอะขึ้น คือถ้าพูดง่ายๆก็คือ 2,000 มิลลิแอมป์ hour เนี่ย ก็คือ ต่อกันอนุกรมเนี่ย แรงดันมันเพิ่มนะครับ แต่ กำลังวัตต์เนี่ยคือเท่าเดิมนะครับ ก็คือจาก 2,000 มิลลิแอมป์ hour เนี่ย ก็จะกลายเป็น 4,000 ทั้งหมดนะครับ แรงดัน 20 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็ลอง ชาร์จเข้าไปใหม่นะ แต่โอห์มมันต่ำ เอ้ย โอห์มมันสูงมากตอนนี้ถ่านประมาณ 50 โอห์มอ่ะ จริงๆถ่านมันต้องประมาณสัก 100 มิลลิอะไรนี้ไหม 550 มิลลิอะไรเนี้ย มันชาร์จเข้ามันดึงกระแสได้น้อยนะครับ นี่ทำให้ดู คือชาร์จด้วยตัวนี้นะ เนี่ย ดูมันดึงกระแสดิ 0 จุด โอ้ย ดึงขึ้นแล้ว ตอนแรกมัน 0.05 นะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 0.8 แล้วเพื่อน โอเค ถ่าน ความต้านทานลงมา 5 โอห์มแล้ว หวังว่าเดี๋ยวจะรอดูกันนะว่าเป็นยังไง เมื่อกี้คือมันก้อนละ 1 โวลต์เลยนะครับ เนี่ย ก็ชาร์จมาเดี๋ยวก็รอติดตามกันไป ไดโอด ไม่รู้เป็นไงนะ เดี๋ยวลองไปเช็ควงจรต่อ วงจรก็เช็คไปคร่าวๆแล้วนะครับ ก็โอเคอยู่ นะครับ ครับ ตรงนี้ผมก็ทำการ ซ่อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินสายใหม่นะ ข้างในก็ เปลี่ยนไปก้อนหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันมีตัวไดโอดพังไปตัวหนึ่งตรงนี้ ก็แก้ไป แล้วก็เปลี่ยนไอ้เจ้า จากขั้วใช้ว่าเป็นสายแทนเนาะ ก็เดินสายใหม่นะครับ จะเป็นรอยเห็นไหม อันนี้ไม่ได้ใช้เป็นแบบสปอตนะเพื่อนๆนะ เป็นการบัดกรีนะครับ แล้วก็ใช้ ให้เข้าครบเซลล์ครบวงจร แล้วก็ตรวจเช็ค ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ 20 โวลต์แล้วเห็นไหม นะครับ โอเค ก็ ปิดจ็อบครับผม เสร็จเรียบร้อย แบตเตอรี่เครื่องตัดหญ้านะครับ